สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินเด้อจ้าเด้อ นี่ก็เฮาก็ใส่น้ำยานางกับหน่อไม้ต้มไปก่อนเนาะ ให้หน่อไม้มันเซาขมก่อนเนาะ แล้วก็ใส่พริกแกงนะจ๊ะเนาะ ใส่ข่า เอ้ย ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็ต้มไว้จักคราว แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะจ๊ะ คนๆๆๆ นะจ๊ะเนาะ หลังจากนั้นปิดไว้จักหน่อย ใส่ลูกโดดจ้ะ ใส่มักเผ็ด ใส่ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผักนะจ๊ะ ตามใจชอบเลย บ่ว่าจะเป็นบักบวบ บักอือ มื้อนี้ใส่ได้เบิดเลยนะจ๊ะ ใส่ผงนัว ปรุง ปรุง ปรุงจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ มักเค็มใส่เค็ม มักบ่เค็มใส่บ่เค็ม มักนัวใส่ผงนัวหลายๆ เด้อจ้ะเนาะ ซิมเบิ่งเนาะ เอาปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวเบือจ้ะ คือเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำ แล้วก็มาตำ ตำ ตำ ตำใส่กับน้ำจักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าให้มันแบบเหนียวๆ จักหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผักชะอมหรือว่าผักขานะคะเนาะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่หรือว่าแมงลักนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟจ้ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ คันได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่คือสิแบบเข้ากันคักพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเนาะ ก็กินข้าวสวยกันต่อไปจ้ะ